ครับผมนาย Thanawin Khampad วันนี้ผมจะมาทำการทำเส้นพิกัดโลกนะครับผม อันดับแรกนะครับทำการกดที่เชิงภาพนะครับ การอ้างอิงตำแหน่งพิกัดบนบนโลกครับ กดกราฟเลยนะครับ นำทำให้ทำการนำรูปเข้านะครับ รูปเข้า แล้วก็ใส่ค่าพิกัดของอินเดียหนึ่งเก้าเจ็ดห้าครับ เมื่อได้ครับเราทำการใส่ค่าพิกัดครับ ของผม ทำการครับดูค่าพิกัดว่านี่คือพิกัดที่เท่าไหร่ครับ ของผมก็จะเป็น แกน x ก็จะเป็น หก สาม สี่ ศูนย์ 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 ครับ แกน y ก็จะเป็น หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ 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 ครับของผม แล้วทำการโอเคครับ ก็จะอยู่กลางจุดนะครับ ให้ยังอยากให้ข้อความมันโชว์นะครับ ทำการกดกำหนดนะครับ แล้วกดที่ Clarity ครับ กดคำว่าโชว์ครับ แสดงโชว์ แล้วกดโอเคครับ ก็จะขึ้นมาครับ แล้วเราก็มาทำมันบนต่อครับ ข้างบนก็จะเป็นพิกัด หนึ่งเก้าห้าแล้วก็มาดูฝั่งนี้ครับ ว่าฝั่งนี้เป็นเลขอะไร ฝั่งนี้ก็นับตั้งแต่เลขนี้ครับขึ้นมาครับ ก็จะเป็นหก สาม หก จนถึง หก สาม สี่ ศูนย์ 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 ครับ เราก็มาใส่ค่าอันที่สองเลยครับ แบบนะครับ มันไม่ตรงนี่ครับ ค่า x ก็จะได้ หก สาม สี่ ศูนย์ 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 ค่า y ก็จะได้ หนึ่ง เก้า สาม สอง ศูนย์ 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 ทำการกดโอเคครับ ก็จะได้ค่าประมาณนี้ครับ ต่อไปก็ผมกดกดอันที่สามต่อครับ อันที่สามก็จะเป็นค่าแกน x ก็จะเป็น หก สาม หก ศูนย์ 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 ครับ แกน y ก็จะเป็น หนึ่ง เก้า สาม สอง ศูนย์ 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 ครับ กดโอเคครับ ต่อไปอันที่สาม อันที่สี่ครับ อันที่สี่ ก็จะเป็น แกน x ก็จะเป็น หก สาม หก ศูนย์ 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 ครับ แกน y ก็จะเป็น หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ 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 ครับ เราทำการกดโอเคครับ แล้วทำการขั้นต่อไปก็ทำการนำรูปไปเก็บครับ กดอันนี้เป็นเชิงเส้นนะครับ แล้วกดที่เราได้ไว้เก็บนะครับ ไฟล์ที่ได้เก็บ ผมก็จะเก็บไว้ตรงนี้ครับทำการบันเซฟเลยครับ ทำการกดนำเข้าเลยครับ เพื่อทำงานต่อครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับผม แล้วทำการกดรันนี่ครับ เมื่อได้แล้วทำการกดกากบาทครับ ก็กดเซฟไปเลยครับ ก็จะเห็นจุดแผนที่ขึ้นมาครับ ที่เราใส่หมุดนะครับ ก็จะได้เป๊ะตามพอดีครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ